สารคดีมีคม เหล็กกล้าไร้สนิมในกลุ่มของ 400 ซีรีส์ 440C นี่เรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยในกลุ่มของ Stainless Steel เกรด 400 ถ้าเป็นมีดพับสมัยก่อนนะ 440C นี่เรียกว่าเป็นสุดยอดของสุดยอดใบมีดแล้วล่ะ ในปัจจุบันนี้ถ้าเรายังอยากจะได้วัสดุ 440C เราคงจะต้องมองหามีดพับยี่ห้อกันโซ่ กันโซ่นี่แทบจะเป็นเจ้าเดียวในตลาดเลยที่ใช้วัสดุศักดิ์สิทธิ์อันนี้ เป็นวัสดุที่ คิดค้นมาตั้งสมัยสงครามโลก ส่วนประกอบของมันน่ะเหรอ ส่วนผสมมันมี คาร์บอน 0.9 ถึง 1.2% เรียกว่าเป็น stainless steel กลุ่ม high carbon กันเลยทีเดียว มีโครเมียม 16-18% ซึ่งจะทำให้ทนการกัดกร่อนได้ดี มีแมงกานีส 1% ซิลิคอน 1% และโมลิบดีนัม 0.75% เป็นสูตรเหล็กเฉพาะที่ค่อนข้างจะ basic มาก เนื่องจากตอนนั้นเราอยากจะ ค้นพบธาตุหรือความสามารถของแร่ธาตุต่างๆนี้ ไม่พัฒนาเท่าเทียมปัจจุบัน แต่ก็เรียกว่าอยู่ในกลุ่มที่ใช้ได้เลยทีเดียว มีดเล่มนี้มากับกันโซ่ 720 ซึ่งรูปร่างหน้าตานี่ ละม้ายคล้ายมีดจากค่าย Lion Steel เลย ใช่ครับ ผมดูเว็บแรกผมนึกว่ามันเป็นมีดจาก Lion Steel แต่ไม่ใช่เลย มันเป็นมีดกันโซ่ รูปร่างหน้าตาละม้ายคล้ายเลยครับ
ราคานี่ก็ถูกดีด้วยนะ โอ้ย Lion Steel ซื้อไม่ไหวหรอก ราคามันสูงไป ผมซื้อทีนี่ผมไม่มีเงินกินเหล้าเลยนะ ถ้าผมไปซื้อ Lion Steel นะ
คุณครูครับ แล้วมีดตัวนี้เห็นระบบล็อกมันแปลกๆ มันคืออะไรเหรอครับ มีดตัวนี้มีระบบล็อกที่เราเรียกกันว่า axis lock เป็นการล็อกแบบเรียกว่าถ้าแปลตรงตัวกันเลยก็ล็อกตามแกนนั่นละ ครูครับ มันเหมือนมีดค่ายผีเสื้อไหมครับ Benchmade น่ะ ใช่ มันคล้ายๆกันเลย สงสัยมัน ได้แรงบันดาลใจมานะ ผมว่ามันน่าจะได้แรงบันดาลใจมา แต่อย่างนี้เราไม่เรียกมันว่าก๊อปปี้หรอก เราเรียกว่าสินค้าพัฒนาต่อ กันโซ่ตัวนี้ มีสีให้เลือก 3 สี แต่สีที่ดูแล้ว โฉบเฉี่ยวและโดนใจชาวบ้านมากที่สุดน่าจะเป็นสีส้ม ใบมีดตัวนี้มีน้ำหนัก 190 กรัม ชั่งเมื่อกี้ ในส่วนของซองผ้าเราก็ผลิตซองรุ่นใหม่เพื่อเข้าสู่ตลาด ซองรุ่นนี้เป็นซองรุ่นล่าสุดที่ร้านเราผลิตสามารถใช้กับมีด GANZO ที่มันตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ ซองนี่ Made in Thailand เลยทีเดียว ใช้แรงงานคนไทยทำค่าแรงอยู่ที่เมืองไทย ผ้าเพ้อนี่ก็เบิกจากเมืองไทย ตัดเย็บที่เมืองไทยนะครับ นี่เป็นสินค้า ที่เราภูมิใจที่ผลิตออกมาแล้ว อยากให้พวกท่านเอาไปใช้กันดู ระบบ Axis Lock นี้ทำให้คุณสามารถเปิดปิดมีดได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา ไม่ว่าคุณจะถนัดซ้ายหรือถนัดขวา มีดนี้มันพร้อมจะแก้ปัญหาให้คุณได้ ในส่วนของตรงท้ายนี่มีที่ทุบกระจกด้วย มันจะเป็น หมุดคาบายอะนะ เป็นแหลมๆหน่อย อาจจะเอาไปทุบกระจกช่วยงานกู้ภัยได้ ใบมีดอันทรงพลังและประกับด้ามที่ ผมว่าในมีดราคานี้คุณซื้อเล่นได้เลย รับประกันว่าไม่เสียดายเงินทุกบาททุกสตางค์
ผมชอบมีดเล่มนี้มากเลย ด้วยรูปทรง แล้วก็ราคาแล้วเนี่ย โอ้โห ผมว่าผมต้องสั่งซื้อแล้วล่ะเล่มนี้
ใบมีด 440C นี้ มันทรงพลังมาก มันสร้างความคมได้ง่าย แล้วก็ถ้ามันเกิดทื่อเกิดศึกขึ้นมาในงานภาคสนามแล้วก็คุณก็สามารถรับคมคืนมาด้วยความง่ายดาย เนื่องจากเป็นวัสดุเบื้องต้นที่ สามารถใช้หินลับมีดตามตลาดนี่ตบคมกลับไปได้เลย หรือถ้าคุณเป็นคนใช้งานระดับโปรแล้ว มีแผ่นหนังฝาดติดตัวไว้ หรือเข็มขัดหนังคุณก็จะสามารถสะบัดคมมันกลับมาได้ เหมือนพยัคฆ์ร้ายสะบัดลายขึ้นมาเลยล่ะ เพราะนี่เป็นมีดพยัคฆ์ร้ายสะบัดคม
ตั้งแต่เจ้าพญาสองจากเราไป ผมเหลือเงินซื้อมีดเต็มเลยครับ
ถ้ามีดเล่มนี้ยังไม่โดนใจคุณติดตามรายการนี้ไปเรื่อยๆ สารคดีมีคม